มีรายงานว่าเชลซีกำลังให้ความสนใจมาร์ค เกฮีกองหลังตัวเก่งของคริสตัล พาเลซและพร้อมเดินหน้าคว้าตัวเขาในตลาดซื้อขายช่วงซัมเมอร์นี้ เดอะมิเรอร์รายงานว่าเชลซีมองว่าเกฮีเป็นเป้าหมายหลักในการเสริมทัพแนวรับและต้องการดึงตัวแข้งทีมชาติอังกฤษกลับสู่ถิ่นสแตมฟอร์ดบริดจ์อีกครั้ง ก่อนหน้านี้พาเลซแสดงจุดยืนชัดเจนว่าไม่ต้องการปล่อยตัวเกฮีออกจากทีมในตลาดเดือนมกราคมแม้ว่าจะมีความสนใจจากทั้งเชลซีและท็อตแนมฮอสเปอร์ที่ยื่นข้อเสนอเข้ามาแล้วก็ตามขณะที่นิวคาสเซิลก็เคยพยายามดึงตัวเขาไปร่วมทีมเมื่อช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาซึ่งต้องรอดูว่าพวกเขาจะกลับมาลุยดีลนี้อีกครั้งหรือไม่ อย่างไรก็ตามแม้จะมีหลายสโมสรอยากได้ตัวเกฮีแต่ดูเหมือนว่าเชลซีเป็นทีมที่จริงจังมากที่สุดเพราะพวกเขาเชื่อว่าเกฮีจะเป็นผู้นำในแนวรับและสามารถเข้ามาเสริมความแข็งแกร่งให้กับทีมในระยะยาว ต้องติดตามกันต่อว่าดีลนี้จะเกิดขึ้นจริงหรือไม่แต่ดูจากสถานการณ์แล้วสิงห์บลูเอาจริงแน่นอน แฟนๆเชลซีมีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้างคอมเมนต์บอกกันด้วยนะ ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปจนจบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พวกเราด้วยนะขอบคุณค่ะ